สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชม หลายคนนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้ตะเกียบนะครับ ถ้าอย่างคนไม่เป็นใช้ไม่เป็นนี่นะครับเนี่ยเวลาจะหนีบเนี่ยเนี่ยนะบางทีมันก็หนีบไม่ติดเนี่ยนะอ่านี่เนี่ยอย่างอย่างถ้าผมหนีบเป็นเนี่ยนะมันปุ๊บมันก็ติดแล้วเนี่ยแต่ว่าบางคนที่เขาหนีบไม่เป็นเนี่ย เขาก็จับไม่รู้จะจับไงเนี่ยนะ คนแถวบ้านผมอ่ะหลายคนเลยนะครับเขาจะ เวลาไปกินหมูกระทะเนี่ยเขาจะใช้ช้อนส้อมซึ่งมันก็จะเป็นการยากนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการ ใช้ส้อมเอ้ยใช้ใช้ตะเกียบสำหรับคนที่ว่าคีบตะเกียบไม่เป็นนะครับ โดยวิธีที่ง่ายมากเลยอ่ะมาดูวิธีทำกันเลย นี่แหละครับอุปกรณ์เราก็ต้องมีอันนี้สมมติเราเราจะใช้ตะเกียบอันนี้นะครับก็ต้องมีตะเกียบสองอันอย่างนี้แล้วก็มียางรัด อย่างนี้นะครับสองเส้น แล้วก็ มีตะเกียบ หรือว่าเออไม้อะไรก็ได้นะครับที่ว่าเราไม่ใช้แล้วหรือว่าหรือใช้ก็ได้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมใช้ตะเกียบเดี๋ยวผมจะตัดเอา อ่ะมาดูวิธีทำกันเลย นี่นะครับ อ่าเราก็วัดตั้งแต่หัวหัวตะเกียบเนี่ยลงมา สักประมาณ เอ่อ สองนิ้วนะครับประมาณประมาณนี้เลยเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ นี่ครับผู้ชม แล้วเราก็เอายางรัด รัดแบบนี้ นี่ครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราเอาอีกเส้นหนึ่งนะครับ รัดตรงหัว นี้เลยนี่ อันนี้รัดรัด แน่นหน่อยเดี๋ยวยังรัดหลุดนะครับ อันนี้เป็นแบบนี้ เห็นไหมผู้ชม นี่แล้วแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็ตัดออกสักหน่อยนึง นี่นะครับผู้ชมอันนี้มันจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนะครับนี่เห็นไหมเราจะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยแล้วอย่างคนที่คีบไม่เป็นเนี่ย ก็ทำแบบนี้เลยนี่ครับเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บเห็นไหมผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นการที่ง่ายมากเลยนะครับผู้ชมเนี่ย เห็นไหม ถ้าคนที่ คีบตะเกียบไม่เป็นก็ใช้วิธีนี้นะครับ แล้วเราจะได้ คีบแบบง่ายๆนะครับเพราะว่า ผมไปกิน หมูกระทะด้วยกันเนี่ยหลายคนเลยเห็นละเขาเขาคีบแบบ ไม่เป็นผมก็เลยสอนให้เขาใช้วิธีแบบนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ